โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ย โอ้ เอา ครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็นักล่าสายอีสานที่เฮาก็เปลี่ยนจากไอ้หานกหาหนู มาพาพ่อแม่พี่น้องมา ตีเบ็ด เบ็ดเออเบ็ดปลากด ไอ้ นายช่างของเราเนี่ยครับ นายช่างเพิ่นเพิ่นซ่อมจะรถดอก
แป๊บนึงโอเค เอ้าวันนี้เขากับพี่กัดเขากับโยไอ้เขื่อนบ้านหนองช้างตำบลสำราญอำเภอคำอำเภอสามชัยนะครับ อ่ากาฬสินธุ์ของเฮา ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเอออ่ะไปรอลุ้นรอชมกันเบิ่งว่ามันจะเป็นแบบไหน
อ่าซ้ำนี่ก็พอละ ไม่ต้องเอาไปไกลเอาไปไกลทำไม เอาครับ เดี๋ยวจะปล่อยสูตรเด็ดแล้วบ้านี้ ลองใส่สูตรเด็ดของเจ้าเฮาลองมึงเนาะ เนี่ยครับสูตรเด็ด
เอาคือบ่คือบ่อัน
นี่เดี๋ยวเนี่ย
คือบ่สี่
สี่กระเด็นเนี่ย
เออสี่ก็ว่าเออเออ
อืม
คือบ่เจาะวงกลางๆเดียวกันหมด
เดี๋ยวนั่นมันก็ไปได้อยู่แล้วเนี่ยค้อนบ่ขาดหรอกมั้ง
แม่นบ่
เอออันนี้ครับอันนี้กับสูตรเด็ดกัน
เออสูเด็ดสูเด็ด
ลองดูลองดูอันนี้เลือดเลือด
สูเด็ด อ่ะ
ไป
เลือดเลือดเลือด เลือด
เบ็ดเกี่ยวงาไผ่ เบ็ดเกี่ยวงาไผ่เบิดครับ โอ้ ปัญหาหลายมันนี่ เอาขึ้นขึ้นฟังมาเลย โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เสียเบ็ดทีมครับพ่อแม่พี่น้องโอ้ย งาไผ่ จากเป็นมาแต่ทางใด พ่อแม่พี่น้องแมวเอ้ย เอาพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาเนี่ยเอาโชว์หน่อยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูหน่อย นี่อีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่าน ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว หมานะครับมีหมานะครับมีหมานะครับ
ระวังมันหลุดระวังหลุด
งานนี้ครับมีหมาน งานนี้ครับมีหมานมีหมานครับมีหมานมีเฮ เอา โอเคโอเค ครับพ่อแม่พี่น้องกันรู้สึกว่าป่าก็หลายอยู่ แต่ว่าไอ้งาไม้มันหลาย มันนี่ก็มีรุ่นมีเฮมีหาอยู่มันนี่ อ่าได้อีกแล้วครับได้อีกครับอ่าหนึ่งตัวไอ้เดี๋ยวเนี่ย โอ้เอาหนึ่งตัวเนี่ยสามสี่ห้า เอาพ่อพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาเนี่ยเอาโชว์หน่อยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อย นี่อีกแล้วครับท่านอีกแล้วครับท่าน เริ่มหิวข้าวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
เข้ากินข้าวใคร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 เอา ใคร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  ใคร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 เอาใคร กินข้าวกินข้าว มัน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 นี่ ใคร
อ่า
ตัวใหญ่
แล้วได้อีกแล้ว โอเคโอเค โอ้ยตกใจแล้วโอ้ย โอ้ย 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 ติดค้างครับติดค้าง ติดค้างติดค้าง ติดค้าง
สุดยอดสุดยอด มันมันเกาะนี่ว่ะ เกาะเกาะค้างเกาะค้าง
มีหมานมีหมานครับมีหมานมีเฮ
เลยดิพวกเขาพวกกินเดินหนาเลย
ครับ อ่าทีมงานอีกชุดหนึ่งก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ มานี่ผมก็ข้ามฝั่งมาอยู่อีกครับทีมงานอีกชุดหนึ่ง แบ่งกันคนละสองฝั่ง มานี่รู้สึกว่าแดดเมื่อกี้เริ่มจะ คือจังฝน จะตกเนาะ แต่ว่ามัน มันคือมาแดดอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มองที่ผมมาเนี่ยก็บ่มีห่มบ่มีหยังโอ้ย ผิวเสียหมดเลย อืม ครับมื้อนี้ครับผลงานของแต่เฮาเนาะ ก็บ่ถือว่าได้หลายปานใดครับ
เพิ่งเพิ่งเฮ็ด
เดี๋ยวกะ ครับเพิ่งเอาเบ็ดลงประมาณจัก บ่ถึงชั่วโมงครับ เนี่ย ไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวรอดูอีกว่าจะ เป็นอย่างไรมีลุ้นหรือไม่มีลุ้นงานนี้ กับสูตรเหยื่อพิเศษพิเศษ กับสูตรเหยื่อพิเศษพิเศษ ไปเอา เดี๋ยวแช่น้ำก่อน
โอ้โหเย่เตียวอยู่ โอ้โหเย่เตียวอยู่ เย่เตียวเย่เตียว
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วันนี้อ้าวเด็ดๆไป โอ้ มันมาแล้ว มันมาช่วงประมาณจัก บ่ายโมงโอ้ยบ่ายสอง ปลากินข้าวเที่ยง แต่ว่าวันนี้ ประสบผลสำเร็จแล้วครับ
<laughs>
โอ้ตัวสวยด้วยโอ้ยเอาออกจังไหนเนาะบาดนี้เนาะ
เลือดเป็นบ่
อือครีมครีมมีเนาะ
โอ้ขึ้นเลยแต่
อ่า
ลึกมากลึกมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีครีมอยู่
อย่ามันตายติ ได้ยักสิบตัวก็ ถือว่าได้การเลยละ เออนี่
ครับวันนี้ก็แต่เฮาก็มาตีปลากดเนาะครับ มาครับเซียนรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นปรมาจารย์ รุ่นปรมาจารย์ โอ้มันกินเลือกเถอะวะเอากินกินครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัวมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วสวยเลยสวยเลย
ดูเขาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว สวยเลยสวยเลย เอาเนี่ยเดี๋ยวล่ะ ต้องใช้กันทั้งสองตัวด้วย
อืม เอาสองสองตัวสองตัว
สองตัวสองตัว
โอ้วันนี้ประสบประสบผลสำเร็จเลยครับวันนี้ มากับเซียนรุ่นใหญ่ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย
เอาปลดเลยปลดเลย
อืออือโอ้โอ้โอ้ กดกดโอ้ยกล้อง
เอ็ดหักแล้ว
สุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
ขาด
ฮะ
เอ็ดขาดเอ็ดขาด
โอ้ยเอาเอาเอาพักไปก็ได้เอาเอาอีกขั้นนี้ก็ได้ครับ เอาเอา เอาว่าไง้โอ้ย
โอ โอ้ย
โอ้ย เบ็ดมีปัญหาครับ
ที่เป็นเนี่ย
เอาเอาเดี๋ยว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 ถือให้ถือให้
ตีไป ขาดผมไงเติมได้เลย
เบ็ดมีปัญหาครับ โอ้
ตัวชักหลอกมันหักเนาะ
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่สวยมาก
สวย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 
สวยมาก สองขีดสองขีด
สวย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 
ขึ้น
โอ้
เดือนมีปัญหา ว่ากูจะเกินตัวหนึ่งโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งคืน คลายออกคลายออก เออโอดแล้ว
โอ้ยเบ็ดเนาะ เบ็ดมีปัญหาหน่อยนิดนึง เอาออกแล้วครับ
ฮะ
หอยท่านท่านผู้ชมมึงนะครับ
ฮะ
ตัวลอกเบ็ดหัก <laughs> ก็ต้องซ่อมกันนะครับเนาะ
ต้องซ่อมต้องซ่อมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ ซ่อมกันตามสภาพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต้อง
สภาพนะครับ
ซ่อมขาลอกกันครับขาลอกหัก
ขาลอกหัก
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
สวยเลยสวยเลย
ยังไม่ตัวได้
มาแล้ว โอ้ พ่อแม่พี่น้องมาเลย โอ้ยสวยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สวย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 วันนี้สวยสวย โอ้
เหลือเลย
โอ้
เหลือเลยมันง่ายมันง่ายมาดิ
มันจะเหลือแล้วมันจะเหลือแล้วพ่อแม่พี่น้อง มันไม่เหลือมันไม่เหลือมันไม่เหลือ
โยกกันแล้วมันจะของโยกกันเลยมันจะของงานเนี่ย
โอ้ เด็ดเด็ดครับเด็ดเด็ด มาอีกแล้ววันนี้อ้าวดูกันจะๆเข้าไปเลยวันนี้ เด็ดเด็ดครับเด็ดเด็ด มาอีกแล้ววันนี้อ้าวดูกันจะๆเข้าไปเลยวันนี้ นี่ครับ อ่ะ โอ้ เอา
โอ้ตายเลย
ครับ
มาทางแต่บัด
ทีมงานอีกฝั่งหนึ่งกับอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ แต่พวกผมแยกกันมาอยู่หม่องตรงนี้ บ่ได้โทรหาเลยว่าได้ปลาหลายบ่แต่ว่าบ่ต้องโทรครับ เดี๋ยวจะเอาปลาเนี่ยไปอวดกันเลยฟังคุณกับฟังพี่ ทีมงานมาสองชุดครับอันนี้ เอา มีรุ่นมีมันอยู่มานี่ ค่อยมีกำลังใจแน่จักหน่อยเนาะ
ใช่แน่ยี่ดอก
เออ เสียรุ่นเก่าครับ เสียรุ่นเก่า ทนแดดทนฝนไม่เข้าร่มเลย ป่าบอกว่าป่าป่าหลาย บริสุทธิ์ฮ้อนแดดเลย
โอ้ ตัวน้อยแท้ ปลากินเบ็ดเข้า เอา เข้าแม่นตัวเนี่ย ปลากินเข้าเข้าดีตัวเนี่ย
ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วมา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 อีกแล้ว
ปลากินเบ็ดเข้าอีหลีวะ
อ่าสวยสวยสวยแล้วมาอีกแล้ว
ปลากินเบ็ดเข้าอีหลีวะ
อ่าสวยสวยสวย มีหมานมีหมานมีหมาน โอ้ โหมาอีกแล้ว
แล้วคือจะได้ตัวจริงๆก็
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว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 ครับมาอีกแล้ว เออสุดยอดเลยวันนี้อ้าว
ผมเนี่ยก็โตที่มันนี่เราตัวนี้ เออนั่นบอกให้กันเนี่ยก็ได้ คือมองกันบอก มองกันปะ มองกันเนาะ
บอ
มองมองมองเอายกมาเลยยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมามันจะหลุดปลาจะหลุดเออ
โอ้ สุดยอดสุดยอด มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อืม ช็อตเด็ดเด็ดช็อตเด็ดเด็ด ค่อยค่อยๆหมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันบ่ได้ลองมัน ขามันพังแล้ว
ไม่ต้องหมุนออกก็ได้
เออ
ไม่ต้องหมุนออกก็ได้
ค่อยๆหมุนเอา อืม เออขาล่อฟังอีกแล้ว
โอ้ขาลอกพังแล้ว
ขาล่อฟังอีกแล้ว ขาล่อฟังอีกแล้ว
โอ้
ได้การได้การได้การ
สวยๆนะครับสวยๆสวยๆ ขาลอกพังแล้วขาลอกพังเดี๋ยวซ่อมใหม่
ได้การ ขาล่อฟังแล้วเป็น
มันตึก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 อยู่เนี่ย
น้ำ
ดึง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 ขึ้นมาเลยก็ได้
น้ำ น้ำ
ฮะ
น้ำ
เอาเปลี่ยนเลยสัน
น้ำ น้ำปลา
โอ้ยนึกว่าป่ากินครับ ป่ามันแลนใน ลากสาย
ของในข้างใต้บ่
เออติดแล้ว อืม
เออตัวมาอีกตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งแล้ว
มาแล้วมาแล้วแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่ง โอ้ เอา มีรุ่นมีหมานครับมัน
โอเค
โอเค ครับพ่อแม่พี่น้อง รถแต่เฮามันมันเป็นรถสี่คูณสี่เนาะ มันเป็นรถ ขับเคลื่อนสองล้อติดลมครับมื้อนี้ ก็ถือเป็นว่าเป็นบทเรียนเนาะ นายช่างเป็นบทเรียนว่าอยากย่างไกลอยากสบาย มื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณทาง ผู้นำชุมชน อ่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมศักดิ์เพิ่นเป็น ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน หมู่หก ตำบลโพนเนาะครับคำม่วง เพิ่นก็ได้ซอยเหลือคนมาโดยตลอด จังหวะเพิ่นได้เป็นผู้ผู้นำ นี่แหละครับความใจดีความเอื้อเฟื้อเฟื่อแผ่เพิ่นเนาะ ขอบคุณมากกับ ท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์เนาะครับเนาะ เช่นเคยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่า อ่าอย่าอย่าจน เนาะครับมีแต่ความสวัสดี มีแต่ความร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง อานักล่าสายอีสานก็จะอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ เอาคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ